คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ท่องสวดเป็นประจำ ขอโชคลาภ มีเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งปวง คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หนึ่งร้อยแปดจบ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ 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 อิติภควา เมื่อสวดครบหนึ่งร้อยแปดจบแล้ว ขอให้ท่านตั้งจิตสมาธิระลึกถึงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และตั้งจิตอธิษฐานขอพรดังที่ท่านปรารถนา ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับผู้อื่น ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ